สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพามาชมเกาลัดอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ นี่แหละจ้า ต้นนี้ก็ดกมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็อยู่ในสวนที่เดียวกันนั่นแหละจ้ะ แต่เขาอยู่ไกลจากต้นที่ส้มชอบมากเลยจ้ะ เขาอยู่เขาก็อยู่ไกลเหมือนกันจ้ะ ต้นนี้ก็ดกมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ กินได้ทั้งบ้านทั้งเมืองก็อิ่มจ้ะ ก็ยังเหลืออีก อันนี้เกาลัดที่กินได้นะจ๊ะเพื่อนๆ จะสังเกตง่ายๆจ้ะ ลูกของเขาจะเป็นเป็นหนามทีๆแบบนี้แหละจ้ะ แล้วใบของเขาก็เป็นใบเดี่ยวแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะใบของเขาเป็นใบเดี่ยวแบบนี้ ก็สังเกตง่ายๆนะจ๊ะ ต้นนี้ยังไม่แก่นะจ๊ะ ยังอ่อนอยู่จ้า ยังยังอ่อนอยู่เลย แล้วใบของเขาก็สวยงามด้วยจ้ะ ก็สังเกตง่ายๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ถ้าเจอใบพูดอีกครั้งหนึ่งจะใบแบบนี้เราก็เราก็กินได้เลยจ้ะ แล้วต้นนี้ก็เก่าแก่มากเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวส้มจะเอาให้ชมลำต้นของเขา นี่แหละจ้ะเพื่อนๆลำต้นของเขา คาดว่าสองร้อย สองร้อยห้าสิบปีจ้ะ ใหญ่มาก เนี่ยจ้ะ ดกดีจริงๆเลย เขาเขาแตกกิ่งก้านสาขาสุดยอดเลยจ้ะ เดี๋ยวส้มจะพาไปชมต้นที่เขาแก่บ้างแล้วนะจ๊ะ ก็อยู่ในสวนนี้แหละจ้ะ ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ก็เดินประมาณห้านาทีจ้ะ เดี๋ยวตามมาเลยจ้ะเพื่อนๆ ตามมาเลยจ้า ส่วนต้นนี้ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะเพื่อนๆ กำลังจะแก่จ้ะ แต่ไม่เยอะจ้ะ ก็พอได้พอได้กิน นี่ก็สองลูกจ้ะ สองสองเมล็ด นี่จ้ะ เดี๋ยวไปหาเพิ่ม เดี๋ยวไปหาเพิ่ม นี่จ้ะเขากำลังจะแตก แต่แต่ยังไม่แตกบางลูกเขาก็เมล็ดของเขาร่วงออกมาแล้วจ้ะนี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ก็ก็เหลือแต่ฝักเอาไว้บนต้นนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ โอ้ อันนี้กำลังจะแตกจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวส้มจัดการเลยจ้ะ เดี๋ยวต้องไปหาไม้มาเคลียร์ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทิ่มเอาจ้ะเพื่อนๆ ลูกนี้ก็ใช่จ้ะ นี่จ้ะ แต่อันนี้แตกออกไปแล้ว เหลือแต่อันนี้จ้ะ ส้มก็เขี่ย โอ้ ลงยากเหมือนกันนะเพื่อน โทษจ้ะเพื่อนๆ <coughs> โอ๊ยไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวต้องใช้สองมือจ้ะเพื่อนๆ ได้มาแล้วจ้ะ เขี่ยเลยจ้ะ จ้ะออกมาแล้ว สองลูกจ้ะสองเมล็ด จ้ะ เดี๋ยวไปหาใหม่อีก วันนี้ส้มก็ได้ไม่เยอะจ้ะก็ได้แค่นี้ เขายังไม่แก่จ้ะเพื่อนๆ ถ้าเขาแก่โอ้ย ร่วงเต็มเลยจ้ะ เอาตะเอ่อตะกร้าใหญ่ๆมาใส่ หามไปก็ไม่หวาดไม่ไหวจ้ะ นี่เขายังไม่แก่ ยังอยู่ในเมล็ดอยู่เลยจ้ะ อันนี้ก็ต้องแกะออก ถ้าเขาแก่เราไม่ต้องแกะเลยจ้ะเขาแตก แตกแล้วก็ร่วงลงดินจ้ะเพื่อนๆ ก็พอได้กิน ก็บางต้นก็ ไม่มีเลยจ้ะอันนี้ต้นนี้ออกก่อน ก็ดีหน่อยที่เขาไม่ออกพร้อมกันจ้ะเพื่อนๆ ถ้าออกพร้อมกันก็กินไม่ทันจ้ะ เดี๋ยวนำไปนำไปกิน แกะๆออกแบบนี้ เดี๋ยวไปชม เดี๋ยวไปชมตอนทำกินกันเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็ได้ขนาดนี้ก็ พออิ่มอยู่จ้า กว่าจะมาถึงบ้านก็ได้เพิ่มขึ้นอีกจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะก็ได้เยอะอยู่ นำใส่ตะกร้าแล้วก็ล้างในน้ำไหลจ้ะ เพื่อเอาขี้ฝุ่นและเศษดินออกจ้ะเพื่อนๆ ล้าง ล้างในน้ำไหลแล้วก็ จะมาปอกจ้ะเพื่อนๆปอกแล้วก็ ไปต้มหรือไป อบก็ได้จ้ะก็แล้วแต่ความสะดวกจ้ะเพื่อนๆ โอเคจ้ะโอเคละ เดี๋ยวนำไปปอกกันเลยจ้า ก็จะปอกแบบนี้แล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มจะ ปอกให้ดูนะจ๊ะ นี่จะเอา นี่อันนี้เปลือกนอกนะจ๊ะ เปลือกนอกจะเป็นสีดำ มีมีมีสองชั้นจ้ะ ส่วนอันนี้เปลือกในจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเราไปซื้อ เขาจะปอกง่ายมากเลยจ้ะ ทั้งเปลือกนอกและเปลือกใน แต่ถ้าเราไปเก็บมันจะปอกยากหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ก็ดีหน่อยที่ไม่ต้องเสียตังค์แต่ปอกยาก แต่ไม่เป็นไรจ้ะ สิ่งไหนที่ทำยากๆมันอร่อยจ้ะเพื่อนๆ ส้มก็จะปอกให้ดู ลูกหนึ่งนะจ๊ะ เมล็ดหนึ่ง เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปจ้า ก็ได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ก็ที่ที่ปอกแล้วก็มีจ้ะ เดี๋ยวจะเอาให้ให้ชม นี่แหละจ้ะที่ปอกแล้ว เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ลูกนี้ก็ยังไม่ได้ปอกจ้ะ เดี๋ยวส้มจะปอกแค่ชิมให้เพื่อนๆชมจ้ะ และอยากชิมด้วยว่า เอ่อครั้งแรกของปีนี้เป็นยังไง เกาลัดนะจ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ปอกเสร็จแล้วส้มก็จะนำไปต้มแล้วก็จะชิมให้ชมเลยจ้า ปอกเอาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ก็ใส่น้ำขนาดนี้แล้วก็เกลือขนาดนี้จ้ะ หยิบมือนึง เพื่อรสชาติ แล้วก็เปิดไฟจ้ะ เปิดไฟต้มเดือดห้านาทีแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ นำไปกินได้เลยจ้า ต้มสุกแล้วก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ มามาจ้ามาทานด้วยกัน สวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้าเพื่อนๆ ส้มจะพามากินเกาลัดนะจ้า ต้มสุกแล้วจ้า แต่ก่อนจะไปส้มก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของชาวไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลด้วยนะจ๊ะ ที่สูญเสียชีวิตสุดที่รักไปจ้า ก็น่าเห็นอกเห็นใจอยู่จ้าเพื่อนๆ เเราคนไทยไปอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศอะไรก็ตาม เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครๆทั้งนั้นแหละจ้ะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสูงด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ก่อน ก่อนจะกินส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า มาจ้ะมามามาทานด้วยกัน ดูสิจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ต้มสุกแล้วก็อย่างที่บอกนะจ๊ะ อืม ครั้งแรกของปีนะจ๊ะเกาลัด มาเลยจ้ะ อืม อร่อยจ้ะเพื่อนๆ ใส่เกลือไปด้วย เค็มนิดๆ อืม อร่อยมากจ้ะ เกาลัดที่ส้มโชว์เพื่อนๆน่ะ กินได้นะจ๊ะเนี่ยกินให้ชมจ้ะ ไม่ใช่เกาลัดม้านะจ๊ะเพื่อนๆ ทำเกาลัดกวนก็อร่อยจ้ะ ส้มเคยทำคลิปที่แล้วเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วจ้ะ ตอนนี้กำลัง มาแรงเลยจ้ะเพื่อนๆ คนดูเยอะเลยจ้ะ เกาลัด ที่ส้มกวนเมื่อ เมื่อสองปีที่แล้วจะแบบใส่แป้งแล้วก็ไม่ใส่แป้งจ้ะเพื่อนๆ แล้วส้มก็ใช้ทำ ขนมหม้อแกงเกาลัดด้วยจ้ะ คลิปนี้ก็มาแรงจ้ะเพื่อนๆ สุดยอด กินกับ กินกับข้าวก็ได้นะจ๊ะกินกับ พวกผักพวกเนื้ออบนะจ๊ะเพื่อน เดี๋ยวงวดหน้าส้มจะกินกับ อาหารให้เพื่อนๆชมจ้ะงวดนี้กินเปล่าๆก่อน เพราะว่ากำลังข้าวใหม่ปลามันจ้ะ <laughs> ลูกโตๆ ก็อย่างที่ส้มบอกเพื่อนๆนะจ๊ะต้มให้เดือดห้านาที ใส่เกลือหยิบมือหนึ่ง ใช้ได้เลยจ้ะ จะไปอบก็ได้นะจ๊ะหรือจะนำไปต้มก็ได้อืมต้มทั้งเปลือกก็ได้จ้ะ แต่ของส้มทำแบบนี้ ไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า บายจ้าขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีจ้า โชคดีโชคดีนะจ๊ะ